ก่อนจะเลือกความยาวสกรูเราต้องเลือกสกรูที่มีคุณภาพเสียก่อน ซึ่งสิ่งที่สกรูลอนคู่ควรเป็นก็คือข้อหนึ่งสารเคลือบต้องสม่ำเสมอให้เราสังเกตที่หัวสกรูก่อนที่จะเลือกใช้สกรูที่ดีสารเคลือบสกรูจะต้องไม่มีรอยขูดขีดเพราะถ้ามีรอยแปลว่าสารเคลือบไม่ทนซึ่งอาจทำให้เกิดสนิมเร็วกว่าปกติ ข้อสองนะครับแกนสกรูต้องตรงได้ศูนย์เพราะว่าสกรูยาวแล้วนะครับแล้วถ้าแกนสกรูไม่ตรงเนี่ยมันจะทำให้ทำงานยากมากเวลายิงนะครับแต่สกรู Profast ผลิตด้วยการควบคุมมาตรฐานอย่างละเอียดทำให้ได้แกนสกรูที่ตรงไม่ว่าจะมีความยาว สาม นิ้ว สาม นิ้วครึ่ง สี่ นิ้ว หรือว่า ห้า นิ้ว ก็ยิงได้ง่ายดายไม่มีแกว่ง ข้อสาม ซีลยางต้องได้คุณภาพ ซีลยางทั่วไปนะครับจะแข็งแล้วก็ไม่ค่อยยืดหยุ่นแล้วก็เสื่อมสภาพเร็วซึ่งต่างจากซีลยาง อี พี ดี เอ็ม ของ Profast ที่ทนต่อสภาพอากาศและอุณหภูมิมีความยืดหยุ่นตัวสามารถแนบสนิทกับแผ่นกระเบื้องโดยไม่ทำให้เสียรูปจึงทำให้ไม่เกิดช่องว่างที่มีโอกาสน้ำรั่วซึมได้ ข้อสี่ สกรูต้องยึดแปได้แน่นนะครับสกรูทั่วไปจะยึดกับแปได้ไม่ค่อยแน่นแต่ด้วยการออกแบบหัวเจาะแบบพิเศษของ Profast ทำให้สามารถยึดแปได้แน่นแน่นอน เมื่อเลือกสกรูที่ดีได้แล้วก็ถึงตาของการเลือกความยาว ซึ่งสกรูทั้งสามตัวที่เห็นอยู่มีความยาวแตกต่างกันแต่ใช้ติดตั้งกระเบื้องลอนคู่ไตรลอนจัตุลอนได้ทั้งหมดอ้าว แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าต้องใช้ความยาวเท่าไหร่ การเลือกความยาวของสกรูลอนคู่นะครับต้องเลือกจากความถนัดครับใช่ครับได้ยินไม่ผิดการเลือกความยาวของสกรูลอนคู่เนี่ยขึ้นอยู่กับความถนัดของช่างอย่างที่บอกครับสกรูทั้งสามตัวติดตั้งกระเบื้องลอนคู่ได้ทั้งหมดก็คือมีความยาวเพียงพอตั้งแต่สามนิ้วแล้วครับแต่มันพอดีจนเกินไปเมื่อหยุดสว่านไม่ทันกระเบื้องก็ชำรุดแตกหรือเสียหายซึ่งมูลค่าของกระเบื้องเนี่ยแพงกว่าสกรูอีกนะครับ สกรูสามนิ้วจึงเหมาะกับช่างที่มีความชำนาญหรือผ่านการติดตั้งหลังคามาบ่อยนะครับสามารถติดตามข้อมูลผลิตภัณฑ์ของบริษัท Inno-Con ได้ที่ลิงก์นี้